สาธุกับพระอาจารย์ด้วยนะครับผม ให้รางวัลบัวตองขอบคุณครับ จ้าขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เก็บสวัสดีค่ะคุณแม่เร็วจ้า
ยี่สิบบาทนะ
จ้าเอาให้เลยครับคุณแม่ เอาใส่ทีละอย่างครับใส่ทีละอย่างเอาเข่าใส่ก่อนเนาะอ่าขอบคุณครับ เก็บสูงมากคุณแม่เออขอบคุณครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้ากับเช้าวันพระนะครับ ผมวันนี้ สองสาวบุกวัดนะครับ ผมดูครับพี่ครับสองพี่น้องบุกวัดนะครับ กินข้าวเหนียวนะครับ ผม เอาข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวเอาให้เลยคุณแม่ให้เลยครับ ขอบคุณค่ะ ครับผมขอบคุณครับ เอาใส่มือเลยแม่ใส่มือเลย โอ้ สาธุกับพระอาจารย์ด้วยนะครับผม ให้รางวัลบัวตองขอบคุณครับ จ้าขอบคุณครับผมขอบคุณครับตอนนี้ก็ จัดข้าวเหนียวอย่างเดียวครับเจ๊หมูนะครับ ครับผมใส่เลยครับผม
ใส่มือ
ถึกอยู่ครับ เก็บสูง
พูดไหมก็พูดไหม อ๋อเอาเหรอ เดี๋ยวได้ลูกหลานเด้อเดี๋ยวได้ค่ะ มันจักปีละจ้า
สี่สิบกับสิบสี่ครับ
สี่สีก็สี่สี่
ครับตัวหน่อยสิบสี่ครับ
ตัวไหนค่ะสี่สี่
นี่ครับ
เอาใส่สิป่ะค่ะ
ครับใส่เลยครับ ขอบคุณครับเก็บลูกเก็บสูง
ลูกหลานลูกหลาน
เก็บมาเก็บสูงขอบคุณครับ โชคหมาร่ำรวยเด้อ เก็บสูง เก็บเอาเก็บ เอ้ย นานขอบคุณครับ สูงเก็บ สูงเก็บ สูงขอบคุณครับสาธุ เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อถอย เอาให้น้ำปูเร็วเก็บเก็บ ครับผมสาธุครับบุญสูง ขอบคุณครับ ครับถอยบุญ ครับ คุณยายมาแล้วอ้าวทำบุญกับสัตว์ใหญ่ ให้ได้โชคใหญ่ๆเด้อแม่เด้อ ครับ อ่าแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อคุณแม่เด้อครับผม ครับตอนนี้ก็ดูแหวนนะครับบูชาวัตถุมงคลมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับผม อร่อยเลยวันนี้ เอาเลยคุณแม่ยืนเลยครับบ่ยืนเลยครับยืนเลยยืนเลย ครับผมยืนเลยครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมขอบคุณครับ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำร่ำรวยๆเด้อแม่เด้อ
นี่เฮียลูก
ครับ
เอ้ยมาสูงงามแท้ เอ้ยอีตุลู
<laughs>
เอ้ยมาขัดแท้ลูก
ครับผม
เอ้ยว่าเป็นหยังบ่ลูกเอ้ยมาสวยแต่ไม่
นี่ครับผมเสียงพูดจากคุณยายนะครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ครับแตงโมก็กินกล้วยก็กินครับ
ข่อยอ้วนข่อยอยู่ดีมีแห้งแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทดอกไม้คู่หนึ่งครับ ครับ เก็บลูกเก็บเอากินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้วเก็บ โอ้ให้โชคให้หมานด้วยครับเด้อท่านกล้วยหวีใหญ่ๆก็ให้โชคใหญ่ๆ
ดีจ้า
ครับ
ตาแล้วบ่ดีได้ข้างนึงแม่นบ่น่ะ
ครับผม เอาเอาให้เลยพอให้เลยเอาให้เลย เอาหยิบหยิบใส่มือเพิ่นเลยก็ได้ครับหยิบใส่มือเพิ่นเลย อืมเอา ครับผม
ไปนั่งพี่
ครับพ่อ ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
แหลกเลย
เดี๋ยวตองยืนรออะไรครับผม กินกล้วยโอ้บ่ต้องยืนรอกินกล้วยนะครับผม ขอบคุณครับเอาใส่มือเลยพอใส่มือเลย เก็บ
เก็บไว้ได้ดีครับเว้ยบ่เหีย
<laughs> คำหน่อยพ่อใหญ่คำหน่อยอย่าได้คำใหญ่
อันนี้เราก็อยากเอา
โอ้ยเฝ้าหลายเฝ้าหลาย ครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะคุณแม่เร็วจ้า
ยี่สิบบาทนะ
จ้าเอาให้เลยครับคุณแม่ เอาใส่ทีละอย่างครับใส่ทีละอย่างเอาเข่าใส่ก่อนเนาะอ่าขอบคุณครับ เก็บสูงมากคุณแม่เออขอบคุณครับ แน่เก็บอีกเก็บอีกหลุดมือเก็บอีก เก็บสูงเก็บ เก็บมาเก็บ
ขอบคุณค่ะ
เอารุ่นใบหนึ่ง
มันว่าเป็นหยังดอก
เก็บเก็บ เก็บได้ครับ เก็บสูง ขอบคุณครับคุณแม่ร่ำร่ำรวยๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
เธอปวดแน่ไม่
ครับ
เห็นตามจักยาโดนหรอก
เอาจับเบิ้งจับเบิ้งจับเบิ้ง
มาจับแน่
จับจับจับเออ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ย
ยายอยู่ดีมีแรงเด้อให้เก็บให้ป่วยเด้อ
ให้แม่เจ็บแม่ไข้แม่ป่วยเด้อลูกเด้อพยาธิโรคข้าให้ออกไกล
เออ มันเคยจับตั้งจะเพียเกิดมาบันนี้เขา
ครับผม
เราได้จักปีแล้วนะ
สี่สิบเอ็ดปีละจ้า
เอ้ยเราเราเป็นลูกเป็นเต้ามีลูกมีเต้าบ่
ขอบคุณครับ
อันบ่มีคุณยาย เป็นสาวโสดจ้า
นี่เรา
จ้าจ้าอย่าไปอย่า
ทางนี้ก็เรียกขมื่นมาครับผม ต้องเดินย้อนกลับคืนนะครับผม คุณยายท่านอยากจะทำบุญกับเจ๊หมื่นของเรานะครับผมเห็นช้างอ้วนนะครับใครๆก็อยากจะทำบุญด้วยนะครับ ครับผมมาเลยครับคุณแม่ครับมาเลยครับ ครับผมใช้มือเลยครับคุณแม่ใช้มือเลยครับเก็บดูเก็บ เก็บเอาหน้าแม่เร็ว เก็บเอาดีๆขอบคุณครับผม ชุกๆมันๆนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้เรามาเจอบัวตองแล้วนะครับ เดินไปด้วยกันนะครับ ส่วนข้าหมื่นนะครับผมดูนะครับกินอ้อยไปในทางนะครับ กินอ้อยเดินตามทางนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีเวลาขาดสายเลย อ่าดูช้างนะครับคุณแม่เด้อ ครับ ตอนนี้มาเจอผู้ใจดีตัดอ้อยให้กินนะครับผม สองพี่น้องยืนกินอ้อยนะครับดูดูแย่งกันเอาเอาหาเรื่องแล้ว
แมนมันลอยน่ะ
ไม่ยอมกินลำนะครับผมเพราะว่าแข็งหากินใบหากินยอดนะครับ เจ๊หมื่นกินอ้อยให้หลับตาเลยนะครับผมดูครับ
ใส่งานไว้ไงใส่งานดักเก้ากันสร้างเพิ่นเข้าบ้านมีตอนนี้คำคำคุ้มคุ้ม
ครับ คุณยายก็บูชาวัตถุมงคลนะครับผม
โผดมาหลายร้อยปีมานี้สร้างกับว่าเห็น
ส่วนด้านหลังก็มีนะครับผมน้องหลายนะครับทีมงานเรา ก็กำลังขายวัตถุมงคลนะครับผม กินไปเรื่อยๆนะครับกินไปเรื่อย
อาบาทเอาก็ได้บ่ผู้นั้น
ได้แม่ได้หมดครับเอาใส่มือเลย
อยากเอาให้ผู้ที่ของนั่น
เอาให้เลยครับมาให้เลย
ผู้นี้แม่ใส่แล้วแล้ว
อ่ามาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจักบาทกับใส่รถแม่
ผู้นี้ได้สิบบาทแล้วใส่มือให้อยากได้ให้ใส่ผู้นี้
เอาย่างเข้ามาเลยแม่ย่างเข้ามาเลยเออเอาบัวตอง รับกับคุณยายเร็วครับบัวตองครับ ครับให้เพิ่นข้อหัวให้ก็ได้แม่เพิ่นข้อหัวให้ก้มหัวลง ก้มลงก้มลงให้เพิ่นข้อให้เออ
แม่นั่งก็ได้
เออนั่นละเออ จ้าน่าโน้ลงคาถาให้ด้วยลงคาถาให้ด้วย ครับ ทิศ เออเอา เอาให้เลยครับผมให้เลยครับอ่าติดใจแล้ว
เอาใส่มือเลย ให้ทั้งสองคนนั่น
เอา เอาใส่มือเลยคุณแม่ใส่มือเลย
ใส่เลยเด็กเฮ็ดก้อนหนาเจ้าจังเฮ็ดให้เราขอบคุณก่อนใส่วัฒนา
เอาใส่จังสั้นล่ะครับผมใส่เลย เก็บดีๆตอง น้องตองนี่จับเหรียญไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม
เก่งหลายบ่อีหลาแม่
อ่ะคำหมื่นเก็บแล้วคำหมื่นเก็บเก็บ
น้องหยังน้อง
น้องบัวตองกับพี่คำหมื่นครับ
ตองบ่ตอง
อันนี้คำหมื่นคำหมื่นเก็บแล้วคำหมื่นเก็บสูง
ทำเบิดเอา
คำหมื่นเก็บกับคุณยายแล้วคำหมื่นเก็บ
กับยายอ่ะ
เก็บแล้วกับคุณยายแล้วคำหมื่นสูงบน
จ้า
สูงขอบคุณครับสูงดีๆ สูงครับ
แดงเขามีเหรียญ
อ่าไม่ใช่มาให้ตัวน้อยเพิ่นเคาะหัวให้นี่มาไปนั่งน้ำเพิ่นนั่นไปนั่งน้ำตัวน้อยนั่นเออ
ได้เออ
ครับผมอ้าวเคาะเคาะ
เฮ็ดเป็นหลาย
ครับ
แม่ปวดแขน ยายแดง
เอาขอให้ยายแน่ขอให้ยายแน่นั่น พอดีเออ สาธุอาอยู่ดีมีแห้งได้คุณแม่เด้อขอบคุณครับ เก่งมากๆเลยสองสาวของเรา น้องบัวตองครับ บัวตองกับคำหมื่นครับ
เก็บเก็บเก็บให้พ่อ เก่งหุ้ยทำไมเก่งเขียนเนาะทำไมเก่งเขียนเนาะ เก่งหลายเก่งหลาย
หยิบใส่เลยครับหยิบใส่เลยบ่ต้องวางมือครับ
เก็บก่อนเก็บก่อน
บัวตองนี้จะหยิบเหรียญไม่ค่อยถนัดนะครับผม
เก็บก่อนเก็บก่อน เอาให้แค่นี้ล่ะ เก็บเลยโอ้ย
มันจะหยิบเหรียญไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม
อ่าบ่ต้องบอก
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ สาธุ
โชคหมานโชคหมานครับ